สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้นำเรื่องข้าวเจ้ามาเล่าให้ฟังครับเงินส่วนต่างงวดเจ็ดปลูกกี่ไร่ได้กี่บาท ฟังอย่างเดียวครับไม่ต้องคิดคำนวณ ข้าวเจ้าครับ งวดเจ็ดผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ จะได้เงินในเดือนธันวาคมนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงข่าวเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนบอกว่าอย่างนี้ครับ สามสิบ พฤศจิกายน สามสิบ พฤศจิกายนนี้ จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีจะอนุมัติวงเงิน จ่ายโครงการประกันรายได้อนุมัติ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านรวดเดียวเลยนะครับ สามสิบ พฤศจิกายนอนุมัติงบ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านแล้วหลังจากนั้นเดือนธันวาคม ธกส.ก็จะดำเนินการจ่าย เอ่อเงินประกันรายได้งวดต่างๆตามที่ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไปแล้วจ่ายตามลำดับครับ งวดเจ็ดก็จะได้ในเดือนธันวา ได้หลังจากที่ธกส.จ่ายงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกไปก่อนก็จะจ่ายงวดเจ็ดต่อไปวันที่รอฟังธกส.ประกาศในเดือนธันวาคมอีกครั้งนะครับวันที่ที่จะได้เงิน ได้ธันวาคมแน่นอนครับ เมื่อ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวเจ้าครับ ราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่น บาทประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาตันละ เจ็ดพันเก้าร้อยสามบาทสิบเก้า สตางค์นะครับ รัฐบาลจะต้องชดเชยส่วนต่างตันละ สองพันเก้าสิบหกบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ครับ รัฐบาลต้องจ่าย ให้พี่น้องชาวนา สองพันเก้าสิบหกบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์แต่ไม่ได้จ่ายทุกตันนะครับ จ่ายสูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ตัน ผู้ที่จะได้เงินส่วนต่างถึง สามสิบ ตันก็คือผู้ลงทะเบียน ห้าสิบ ไร่ครับ ข้าวเจ้านะครับ ถ้าลงทะเบียน ห้าสิบ ไร่ได้ข้าวเกิน สามสิบ ตันแน่ๆแต่รัฐบาลจ่ายเพียง สามสิบ ตันก็เอา สามสิบ ตันคูณด้วย สองพันเก้าสิบหกบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ก็จะได้เงิน หกหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่ บาทเศษๆนะครับ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่ บาท ผู้ลงทะเบียนมากกว่า ห้าสิบ ไร่ก็ได้เงินเท่ากันนี้ เพราะ รัฐบาลประกันรายได้สูงสุด สามสิบ ตันต่อครัวเรือน สำหรับข้าวเจ้านะครับ ส่วนผู้ลงทะเบียนน้อยกว่า ห้าสิบ ไร่อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาท ก็ฟังคลิปนี้ไปตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ หนึ่งไร่ครับได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสองบาทยี่สิบแปด สตางค์นะครับ ไร่ต่อไปไม่อ่านสตางค์ครับ สองไร่ได้ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บาท สามไร่ได้ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก บาท สี่ไร่ ห้าพันสี่สิบเก้า บาท ห้าไร่ หกพันสามร้อยสิบเอ็ด บาท หกไร่ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท เจ็ดไร่ แปดพันแปดร้อยสามสิบห้า บาท แปดไร่ หนึ่งหมื่นเก้าสิบแปด บาท เก้าไร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท สิบไร่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบสอง บาท สิบเอ็ดไร่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบห้า บาท สิบสองไร่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สิบสามไร่ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้า บาท สิบสี่ไร่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท สิบสี่ไร่นะครับ สิบห้าไร่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาท สิบหกไร่ หนึ่งหมื่น สิบหกไร่ สองหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท สองหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท สิบเจ็ดไร่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด บาท สิบแปดไร่ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท สิบเก้าไร่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย แปดสิบสาม บาท ยี่สิบไร่ สองหมื่น ห้าพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท ยี่สิบเอ็ดไร่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ด บาท ยี่สิบสองไร่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ยี่สิบสามไร่ สองหมื่น เก้าพันสามสิบสอง บาท ยี่สิบสามไร่นะครับ ยี่สิบสี่ไร่ สามหมื่นสองร้อยเก้าสิบสี่ บาท ยี่สิบห้าไร่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก บาท ยี่สิบหกไร่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเก้า บาท ยี่สิบเจ็ดไร่ สามหมื่นสี่พันแปดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบแปดไร่ สามหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม บาท ยี่สิบเก้าไร่ สามหมื่นหกพันหกร้อยหก บาท สามสิบไร่ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบแปด บาท สามสิบเอ็ดไร่ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท สามสิบสองไร่ สี่หมื่นสามร้อยเก้าสิบสอง บาท สามสิบสามไร่ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า บาท สามสิบสี่ไร่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเจ็ด บาท สามสิบห้าไร่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สามสิบหกไร่ สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาท สามสิบเจ็ดไร่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่ บาท สามสิบแปดไร่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบหก บาท สามสิบเก้าไร่ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบแปด บาท สี่สิบไร่ ห้าหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท สี่สิบเอ็ดไร่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาท สี่สิบสองไร่ ห้าหมื่นสามพันสิบห้า บาท สี่สิบสามไร่ ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท สี่สิบสี่ไร่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ห้าห้าห้าสี่ศูนย์ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบ บาท สี่สิบห้าไร่ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสอง บาท สี่สิบหกไร่ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อย ห้าหมื่นแปดพันหกสิบสี่ บาท สี่สิบเจ็ดไร่ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด บาท สี่สิบแปดไร่ หกหมื่น ห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท สี่สิบแปดไร่นะครับ หกหมื่นห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท สี่สิบเก้าไร่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด บาท แล้วก็ห้าสิบไร่ได้เท่ากัน ห้าสิบไร่ขึ้นไปได้เท่ากัน หกสองเก้าศูนย์สี่จุดสามศูนย์ บาท เป็นกลุ่มที่ได้สูงสุด ลงทะเบียนเกินห้าสิบไร่นะครับ ได้เท่ากัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ